สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องNaenaeJangกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox คือ map JUDY กันนะคะ มีจิพัทมาเล่นด้วย ก็คือด่านนี้เราไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันเป็นยังไง เรารู้แต่ด่าน1กับด่าน2ไม่รู้ด่าน3 4เราอาจ จะดู พวกคลิปอื่นๆหรือว่าอะไร เพราะว่ามันยากมากแล้วมันก็มืดมากๆเลย
เดี๋ยวสามยากมาก ดูสิจูดี้
ดูหน้าตาสิน่ากลัวมากๆเลย ปะ เดี๋ยวเราไปกันครับ มันมี jump scare ด้วยนะ บอกก่อนเลยนะคะ มันมี jump scare ด้วยเด้อ
ถ้าทุกคนไม่ชอบ
งั้น จิ
JUMPSCARE ก็
เหรอจิไปเปิดสวิตช์นะ จิแบบไปเปิดสวิตช์เดี๋ยวพี่เน่นั่งกับพัด <laughs> อ่ะพี่เน่ไปเปิดก็ได้อ่ะ
เอ้าฉันอยู่ข้างหลัง
ใช่ พี่เน่นั่งหน้าจิพัดนั่งด้วยกันสองคนเลยก็ได้ เฮ้ยค่อนข้างที่จะหลอนนะ เดี๋ยวเราปิดตาแล้วให้คุณผู้ชมดูดีกว่า
<laughs>
<laughs> ทุกคนบอกก่อนเลยนะว่าอันเนี้ย เป็นอันเนี้ยตอนแรกๆอ่ะไม่มี
น่ากลัว
jump scare นะ เราโดนเรียกว่าอะไร เราแบบโดนจับได้อ่ะมันมี jump scare เหมือนหมูพิกกี้อ่ะตีอะไรแบบเนี้ย
ใช่
แต่อันเนี้ยอยู่ดีๆมันก็
ใช่แล้ว
jump scare ขึ้นมาอ่ะ นู่นค่ะ
ดูสิ
นี่เลยจูนี่
อุ้ย
โอ้โหกำลังรีดผ้าอยู่ด้วย จะไป
อุ้ยจูดี้
ทำอะไรเหรอเธอ โอ้โห ก็ด้านข้างก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ
ว้าว
มีไฟ อุ้ยตกใจมีของตกลงมาแต่ไม่เห็นว่าเป็นอะไร อุ้ยปิดตา มันไม่มี jump scare แต่ว่าเรากลัว
ฮอลลีวูด
เพราะเรานั่งหน้าสุดแล้วอะ
ฮอลลีวูดโอ้โห เราตกปลาไปแล้วไง
อยากไปนั่งกับจิผาจัง แต่ว่านั่งได้แค่สองคนแง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ่ายรูปถ่ายรูป
อืมใช่ อันนั้น
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
จิ พัดพี่เน่ก็คิดว่าไอ้นี่สงครามยิงปืนอะไรนี่แหละ อีกไม่นานมันก็จะจมนะคะเรือ
ใช่
โอ้โห
ดูสิจูดี้ จูดี้ได้รางวัล
อีกไม่นานก็จะเรือเราก็จะจม เราต้องรีบกระโดดออกไปก่อนจมเราก็ไม่เป็นไรอะแต่ว่าเราอยากกระโดดออกก่อน
ใช่
แค่นั้น กำลังจะจมแล้ว กระโดดเลยครับเนี่ย
ออกมาจากเรือจมแล้วจมแล้ว นี่คือจมแล้วนะ
ใช่ อันนี้ก็คือจมแล้ว
วิ่งแล้วก็ไอ้นี่ดีกว่าว่ายน้ำ
เปิดไฟได้เนอะเดี๋ยวเรารอทุกคน อุ้ย
ทำไมเรากลัวร่างตัวเอง
<laughs> จีปะพัดปะไปกัน ก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งเปิด พี่เน่ไปเปิดเองก็ได้ พอพี่เน่ถ่ายคลิป พี่เน่ไปกับจิละกัน
จะต้องไปปลุกจูดี้
เดี๋ยวเราไปปลุกจูลี่กันค่ะ ทำไมเราต้องไปปลุกด้วยอ่ะ ทำไมเราต้องไปปลุกด้วยอ่ะ
ใช่
มาแล้วไปครับ ไม่กล้ามองด้านหลังเลยเพราะมันวิ่งเร็วอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้า
เอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเธอ
จิ reset ได้ปะ โอเค จิระวังเด้อ อันนี้ก็ เป็นไอ้นี่ ต้อง
จูดี้ A Hollywood Monster
ใช่ เราต้องไปหาไฟแช็กก่อน
ตรงนี้จูดี้อยู่ทางไหนจะได้ไม่ต้องไปทางนั้น
ไปทางขวา ไปทางขวาเนี่ย ที่เราเดินผ่านไปก่อนที่เราจะไปเปิดสวิตช์อ่ะ
เราไปข้างล่างก่อนไหม
ได้ ปะ ไปด้วยกัน3คนเลยละกันเนาะ 1 โอเค 1 2 3 ไป รู้สึกเหมือนมาคนเดียวอะ โอเค
เราอยู่ข้างหลังกัน
เรา ต้อง อ๋อ ไปผิดทางต้องไปเลี้ยวอีกทางหนึ่งอะ ลืม
ไหนอะฮะ
นี่ไงไฟแช็ก โห น่ากลัวมากๆเลย หมดเข้าท่อค่ะ อุ๊ย กระโดดยากจังอะ โอเคเรียบร้อย ปุ๊บ
อันนี้ตัวต้องวิ่งเหมือนเดิมนะจ๊ะ
โอเคครับ อันนี้เราก็ต้องวิ่ง
เดินไปดูเลยมาแล้ว
ไปกันเร็ว ปุ๊บปุ๊บ อุ้ยเสียงหลอน
ตกใจ
เสียงหลอนน่ากลัวมาก
ตามมาตามมา ออกมา คุณไฟเผายัง
ยังอ่ะ
ยังเลย เอาเผามานี่
โอเค
เอาแล้ว
เรียบร้อย
มานี่มานี่
เดี๋ยวเราตามจิไปกันค่ะ ไปทุกคน อันนี้ก็คือจิเล่นคนแรกแล้วก็ชวนพวกเรามาเล่น จิก็จะรู้ แต่ด่านที่3เราไม่รู้ โอเค ต่อไปถ้ามันมืดแบบนี้แล้วก็โผล่อีกที่หนึ่งอ่ะ ก็คือเราจะไปด่านที่2กันแล้ว โอเค
ใช่ อันที่สองมาแล้ว อุ้ย
อุ้ยตกใจ
อุ้ย ตกใจตกใจตกใจ
ตกใจ
อันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไปเอ๊ะ โอ้หน้าจูดี้โคตรหลนเลย มาตรงนี้ทุกคน โอ้โหมืดมากเลย
อันนี้เราต้องขึ้นไป
โอ้โหอันนี้คือเข้าย่อ
ขึ้นแล้วจิก็ย่อ
เข้าท่อบ้าน เข้าทุกอย่าง เราต้องหยุดกดวิ่งก่อน แล้วค่อย กดย่อแล้วไอ้เดี๋ยว ให้กระโดดติดไปเลยแล้วก็
แล้วก็ย่อ เออโอเค
ได้แล้ว
พัส เอ้ย จิสู้ๆ กระโดดแล้วติดแล้วก็ย่อ
พอติดขึ้นมาใช่ไหมก็กดกระโดดค้างแล้วก็กดย่อ
ถ้าจิไม่ได้พัดก็ทำให้จิหน่อยก็ได้ ถ้าจิไม่ได้เดี๋ยวพัดทำให้จิ
เดี๋ยวไปทำให้เดี๋ยว
โอเค เรียบร้อย ไปกัน
อันนั้น
เดี๋ยวรอพัดก่อนพัดยังไม่ว่างพัดมาเร็วๆแล้วกันนะ
โอเคมาแล้วมาแล้ว
ไป มืดมาก
เอาทางขวาทางเพราะจูดี้อยู่ทางซ้ายใช่ไหม
จีบอกว่าห้ามหันไปทางซ้าย ถ้าหันจะเจออะไรอะ
ไอ้นะ จูดี้ ครับจูดี้หนูเคยหันไปโอ้โหเจอจูดี้
JUMPSCARE ปะ
อยู่ตรงนั้นนะ มันไม่จำสเก็ตมันแค่มองเราอะแต่หนูก็ไม่ต้องเจอแต่ก็อย่ามองเถอะ
อืม
ลงมายังเนี่ย ฮะ
อุ้ยตกใจอะ
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้เราก็ต้องย่อ เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม แล้วเสร็จแล้วมันก็จะตรงตู้ ตรงนี้ทุกคนระวังด้วยนะมันเป็นตู้
อุ้ยตกใจ ตกใจหมดเลยอะ
ไปเลยลงไปเลย
พยายามอยู่ เสียวกลัว jump scare
มันไม่มี
นั่นแหละไม่มีแต่ก็กลัวอยู่ดีอ่ะ
สองรอบแล้ว
อืมกลัวมากเลยโอ้โหเสียงก็
ที่กลัวที่สุดก็คือการ jump scare ค่ะทุกคน มันน่ากลัวมาก reset แล้วไปได้ปะ
อ้าวถูกว้ามาข้างล่าง
ไม่อยู่บ้านแล้ว
โอเคมาแล้ว ป้าอุ้ยตกใจ
โอ้ย
เข้าประตูกันเลยค่ะ
โอเคครับแล้ว
เย่ แล้วก็โผล่ไปด่านที่ 3แล้วค่ะทุกคน
ต่อไปก็ อันที่สามก็
ใช่ปะ เออใช่ด่านที่3พี่เน่จำได้พี่เน่เคยดูในคลิปมาเพราะว่าอันนี้มันยากจริงๆเราต้องดูในคลิป แล้วมันก็ค่อนข้างจะมืดนะ แล้วภาพสวยมากๆเลยอะว้าว ก็คือเดี๋ยวเราบอกก่อนเลยนะคะว่า ด่านที่3จูลี่นั่นนะคะจะเฝ้าตรงม้าหมุนกับแมวแล้วพวกเราก็คิดว่าอาจจะมีอะไรสักอย่างตรงม้าหมุนกับแมวอาจจะมีปริศนาซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะคะ
อาจจะมีกุญแจก็ได้
โอเคทุกคนพี่เน่ตามมา พี่เน่ดูในอีนี่มารู้ว่าต้องไปทางไหน แต่ว่าเราต้องผ่านม้าหมุนไปแล้วพอที่เราไปอ่ะ ก็ต้องไอ้นี่นะ จูลี่มันมาได้นะ แล้วก็ต้องระวังอ่ะ ก่อนที่เราจะไปตรงม้าหมุนเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจูลี่อยู่ไหน มืดมากเลยอ่ะ
จูดี้ไม่รู้อ่ะว่าอยู่ไหนแต่ว่า
รู้ว่าอยู่ใกล้ๆอุ้ย ใช่ป่ะอยู่ตรงนู้นป่ะเอออยู่ตรงนู้น
ใช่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 
ไปเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อาจจะมี jump scare นะบอกอีกทีหนึ่งนะ ไปตรงไอเนี่ย
จูดี้มาแล้วจูดี้มาแล้ว
ไหนอะคะ
โอ้ยกลัว
โอเคไปแล้วไปแล้ว น่าจะไปแล้วนะ เมื่อกี้หนูเห็นเหมือนจูดี้ เลย ไปแล้วไปแล้ว
พี่เน่คิดว่านะต้องมีคนหนึ่งอะดูว่าจูลี่อยู่ไหนแล้วอีกสองคนอะ ก็ไปใครจะเป็นคนดูอะ
ไม่รู้
เพราะว่าอีกสองคนต้องไปถ้าไปคนเดียวอะมันก็ยิ่งน่ากลัว เพราะแล้วอยู่ตรงเนี้ยมันก็น่ากลัวแหละแต่ว่าจูลี่ทำอะไรไม่ได้ เอาไงดี พัดจะไปกับพี่เน่พี่เน่ต้องไปอยู่แล้วแหละ ใครจะไปกับพี่เน่ใครจะเฝ้าดูว่าจูลี่อยู่ไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้เวลาคิด
อืม ไม่รู้อะ
จิไปกับพี่เน่ได้ปะ
ไงนะ ไม่รู้อะไปก็ได้
อืม
ไม่ไปก็ได้
แล้วจิอ่ะ
แล้วแต่เลย
เพราะว่าพี่เน่ก็ต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าให้คนอื่นได้ดูด้วย
ไม่ใช่
ถ้าไปกันสามคนก็ได้นะแต่ว่าไปกันสามคนก็ได้แต่ไอเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจูลี่อยู่ไหนเผื่ออาจจะอยู่ด้านหลังแล้วเราตกใจ เราก็ต้องมีคนหนึ่งดูอะ
นะ
งั้นเราเอาเครื่อง
อะไรนะ
เอาเครื่องงั้นเดี๋ยวเอาเครื่องเขาเข้าแล้วกันเดี๋ยวจะไปแล้วกัน
อะไรนะ เครื่อง งงอะไรนะ
เดี๋ยวเขาจะไป
ทุกคนเราไม่รู้ว่าจูลี่อยู่ไหน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เราไม่รู้ว่า จูลี่เขาอยู่ไหนเพราะตอนนี้มืดมองไม่เห็นเลยอะไม่รู้ว่าอยู่ไหนแต่ระวังตรงม้าหมุนให้ดี จะอยู่แถวนั้นอะ ก็คือจิเล่นเครื่องพัดใช่ปะ
เปล่า
พัดไปกับพี่เน่เหรอ
เหมือนพี่จีไปไหนก็
พัดไปกับพี่เน่ใช่ปะแล้วให้จีเฝ้าเหรอ
เหมือนจูดี้กำลังจะไปที่แมว
จริงด้วย ทุกคนหยุดก่อนเดี๋ยวเราให้จูลี่วนปุ๊บแล้วพอจูลี่เอา แล้วพอจูลี่วนกลับมาตรงม้าหมุนแล้วจูลี่กำลังจะไปแล้วก็รีบวิ่งไปเลย
โอเค
แต่ไม่รู้นะว่าจูลี่ย้อนกลับมาหรือเปล่า
อืม
เราก็ต้องอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน จีพี่ได้อยากรู้ว่าถ้าแบบ จูลี่มาแล้วเราอยู่พื้นหญ้าเนี่ยแล้วจูลี่ตามเรามาได้ปะ
ไม่รู้เพราะว่า พี่จีอะเหมือนไป ไหนก็ไม่รู้อะแล้ว เออ หนูก็ต้องเล่นแต่
เสียงแบบ
อืม ตามนั้น
อยู่ไหนแล้วเนี่ย มันมืดมากมองไม่เห็นเลยอะ โอ้โหพัด น่ากลัวมาก
ทำไมอะ
เสียงวู้วู้ยิ่งหลอนเข้าไปใหญ่พัด โอเคใครจะไปกับพี่เน่อยู่ตรงนี้ ใครจะดูก็อยู่ตรงไหนก็ได้ พัดไปกับพี่เน่เปล่าจีไปเปล่า
ไม่ เออ พี่จิไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อ๋อจีไปเอาของอะไรแบบนี้เหรอเราให้จีกลับมาก็ได้
โอเค
หรือว่าจะไปกัน3คนไหม
เออ ไม่แนะนำนะ
โอ้โหพัด น่ากลัวมาก อันนี้เสียง ไม่ใช่เสียงในเครื่องนะ ไม่ใช่เสียงในเกมนะคือเสียงพัดทำเสียง ก็คือพัดกับจี โทรอะ อยู่ใกล้ๆกันมันก็เลยมีเสียงเอ็กโค แล้วมันยิ่งหลอนพัดมัน
แต่มีสิ่งสะท้อน
แบบเนี้ย แล้วจิบอกว่า เสียงในเกมน่ะตอนที่ถูก JUMPSCARE เสียงดัง เราก็เลยปรับให้เสียงเบา และดูการปรับของเราก็คือ2ขีดไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า
จิยังไม่ได้
ปกติขีดเดียวงั้นเอาขีดเดียวดีกว่า2ขีดแล้วกัน
พี่จีไปแล้วอะชอบ
ป้าจีไปกันเถอะ เอา เดินถอยหลัง กลัว ใครไปกับพี่เน่ จิใช่ปะ พัดรอด้วย รอดูด้วย
เดี๋ยว รอแป๊บนึง
ก่อนอื่นก่อนไปเราดูก่อนว่าอยู่ไหน จูลี่อะ อยู่ตรงม้าหมุนปะเพราะว่าพี่เน่ดูรอบๆแล้วมันไม่มี
ไม่รู้
ปะ
เดี๋ยวหนูฟังดูเอง
ไปสิคะเร็วเดี๋ยว ดูนี่มาอีก
กลัว จีไปก่อน
แล้วให้ไปไหน
ไปตรงม้าหมุน
ม้าหมุนไง
แล้วไปตรงสีแดงๆวงๆนั่นน่ะ
โอเคไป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 เร็วๆพี่เน่
เฮ้ยจูดี้กำลังจะมา
ไหน
อยู่กำลังมาแล้วเธอ ไล่ตามอยู่
ไปสิรออะไร
เดี๋ยว
มาได้เปล่าวะ มาปะ
โอ้ยมันไอ้ที่มันไปโดนนะมันไอ้นี่มันตายอ่ะหนูเคยมันตาย
มาปะ ตายเหรอ
พี่เน่หนูคิดว่าหนูเฝ้าดูไม่ได้แล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
ทุกคนรีบ reset ได้ไหมอะคือเมื่อกี้หนูเห็นจูดี้เดินมาหาหนูแล้วหนูก็รีบหนีแล้วก็จูดี้ก็หายไปเลย
ได้เหรอเลยสิ
ไปพี่เน่ เอาออก คือมันต้องไอ้นั่นอ่ะคือมันต้องรอให้มันไอ้เนี่ยสูงก่อนอ่ะถ้ามันต่ำอยู่มันจะตายเพราะหนูเคยเดินไปอ่ะแล้วมันตาย
พี่เจน้องถ่ายคลิปอยู่
แต่ถ้าสูงน่าจะได้อะ
โอ้ย
จริงก็คือมันไวมากมันแบบวูบเลยอะไม่รู้ไปโดนได้หรือเปล่า
เนี่ย
งั้น
โอ้โหลุงชูเล่นอะไรแบบนี้
งั้นเดี๋ยวจิ งั้นเดี๋ยวจิดูว่ามันสูงหรือเปล่างั้นแล้วพี่เน่ก็เข้าไปข้างในจริงๆแล้วอะเราไม่ต้องเข้าไปข้างในนะจิเราแค่อ้อมไปแล้วมันมีไฟอะแล้วเราก็เข้าไป เออมันเหมือน
ใช่
หมู่บ้านอะไรสักอย่างอะ หรือเหมือนร้านค้าอะไรสักอย่างนี่แหละ แค่ผ่านทางนั้นเฉยๆแล้วพี่เน่คิดว่าตรงนั้นจูลี่น่าจะมาไม่ได้เพราะว่าถูกพัดก็ได้นะ แต่ว่าเราก็อาจจะไม่รอดด้วยเหมือนกันเออเราไม่รอดเลย
ใครมันจะไปรอดในเกมนี้โอ้โหโคตรโหด ขนาดวิ่งเขายังได้
กลัว <laughs> ถ้าตอนนี้ไม่ผ่านเราก็อาจจะเจอกัน EP 2แต่ไม่รับรองนะว่าเราจะเล่นเปล่า เพราะทุกคนกลัวกันไปหมดแล้ว จริงๆอะ กลัวอะไรที่สุดหรือเปล่ากลัวที่จูลี่มาแล้วก็กลัวตอนที่เราตายแล้วมัน jump scare อะ ไม่อยากให้มันมี jump scare เลยอะ
ใช่
jump scare บอกเลยถ้า jump scare ทุกคนต้องกลัว เพราะมันแบบโผล่อยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมามันยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่
จริงแล้วคือตอนนั้นหนูแบบมันคือแบบแหน่แล้วทีเนี้ยจูดี้มาพอดีอู้โอ้โหตกใจ
อาจจะมีเสียงกรี๊ด <laughs> ก็
พี่เนก็หลอกไปดิ พี่เนยังไม่เคยเจอ
ปะ
jump scare คนเดียวอ่ะเอาจริง
อืม
แบบนภัสกับชื่อนภัสกับหนูคือแบบแรก
ใช่พี่เน่ไม่เคยเจอ jump scare คนเดียวพี่เน่เจอแต่ jump scare พร้อมพี่เจอยู่ใกล้ๆ
จริงคือแบบโอ้โหตอนหนูนี่คือโดนเยอะมากอ่ะตอนนภัสก็โดน
จริงๆ
<laughs> ติด
นิดหนึ่ง
เออส่วนพี่เจก็คือไม่ดูเลย
พี่เจไม่เล่น
จริงๆอ่ะพี่เจบอกว่าอยากเล่นแต่ว่าพี่เจเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ไงก็เลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่เน่
ไม่มากับเรา บางทีพี่เจก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างแต่จำได้ไหมเมื่อวานพี่เจบอกว่าจะเล่นด้วย แต่ก็ไม่มาเล่น
แต่สุดท้ายก็ไม่มาเล่น
ปะ ไปกัน
เฮ้ย จริงดิ
ตกใจพัด พัดดูพวกเราไป พัดแค่ดูเฉยๆ ไป เร็วๆพัดเร็วๆจิ
คิดว่าแบบเฮ้ย จูดี้มามันต้อง มีสักคนหนึ่งแหละที่โดนฆ่าแล้วพอมันมาปุ๊บเลี้ยวมาหาหนูหนูก็แบบโอ้โห
เลเซอร์สิอุ้ยตกใจเจ๊
ใช่เลย เนี่ยแหละ
เจ๊
นี่ไงมาหาเองอะ
มา
เร็วๆสิงั้นเดี๋ยวไม่กินข้าวเลยก็ได้พัดไปเถอะไปไม่อยู่
โอเค
พัดไปกับพี่เน่ใช่ปะ
อือฮึ
ดีมาก
อัดดูด้วย
เร็วๆ จิก็มาด้วยมาดู
โอ้มา
ได้เร็วดูทางให้
เอ้า
ก็คือคอมมันมืดมากเลยมันไฟแบบมีนิดเดียวเองอะ
แต่ไอแพดก็มืดเช่นกัน แล้วทำไมพี่เนไม่เปิดไฟฉายหรือว่าเปิดแล้ว
เปิดแล้วปะ อ๋อเปิดแล้ว อยู่ไหนอะ
ตกใจดาวพี่นี่
โทษที อยู่ไหนอะ
อ่าฮะ พอได้ยินเสียงนี้รู้สึกเหมือนจูดี้กำลังจะมา
โอ๊ยจี อย่ามาใกล้พี่เน่ได้ไหมพี่เน่ขอร้องแหละกลัว
เอ้าที่นี่มาใกล้หนูเอง
เอาขอโทษ หน้าจิมันน่ากลัวไง
หน้าพัดก็น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่
ใช้ได้เหมือนกัน
หน้าทุกคนน่ากลัวยกเว้นหน้าพี่เน่
โอ้โหน่ากลัวจัดเลยนะที่นี่อ่ะ
จริง อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้ไปเถอะ ฮะพี่เน่ไปแล้วนะ
หรอก
พัดเร็วชักช้า เดินไปพร้อมกัน
มาแล้ว
เดินไปพร้อมกัน1 2 3
เดี๋ยว
เอา
มันเห็นจูดี้
ไหนอะ
กำลังเดินไปข้างหลังมาหมุน
ไหนอะพัดตาดีจัด
แล้วรีบไป
มืดมากเลยนะ
นี่หนูเห็นเหมือนอะไรขยับไป
อ๋อ
ใช่ เหมือนไปข้างหลังลึก ข้างหลังลึกๆของม้าหมุน
กลัว
เหรอ เอ้า
ไปกัน3คนนี่แหละจบ
เออไปไปเร็วๆก่อน
ไปไป
เดี๋ยวเขาทำแล้ว
โอเค
เดี๋ยวคนดูบอกว่าเมื่อไหร่จะไปกันสักทีเนี่ย
เออจริงถ้าหนูเป็นคนดูนี่หนูไม่ดูแล้วนะ โอ้โหพี่
โอเค1 2ไปครับไปครับ ไปเลยครับ พัดตามหลังพี่เน่เปล่า
ตามหลังอยู่
ดีมากค่ะ เดี๋ยวเราว่ายน้ำไปกัน
เนี่ยไอ้แดงๆเนี่ย
ใช่ไปต่อจิ หาไฟ หาไฟอ่ะต้องผ่านทางโค้งเนี่ย เฮ้ย
ผ่านแล้วอ่ะ
รอด้วยดิ อย่าทิ้งกัน
หนูก็หลอก
ว้า มันมา
หนูก็กลัว
เจ๊
หนูก็ไม่รู้
รีบ reset รีบ reset
มันกำลังมาหาผู้หญิง
reset reset
มาหาผู้หญิงมาเนี่ยแต่ผู้หญิงมันบอกไว้ตรงนี้ดูดิกา
ทุกคนมันน่ากลัวมาก
ผู้หญิงนะแล้วมันไม่มาเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
อุ้ยตกใจอ๋อ
แล้วผู้หญิงอยู่ร้านค้าเฉย
เราก็เห็นเธออยู่ร้าน
เขาอยู่ร้านค้าแล้วอะ
เราก็อยู่ร้านค้าเหมือนกัน
คือผู้หญิงดีเซนแล้วมันก็ผู้หญิงจริงอ่ะแล้วผู้หญิงก็เปิดร้านค้าอยู่
หนูก็เหมือนกัน
เอา
หนูก็ reset แล้วก็มาเกิดร้านค้า
ว่ามัน save เหรอ
อุ้ย
มัน save ปะ ว่า พี่เน่อยู่ไหนอ่ะ
งั้น พี่เน่อยู่ตรงจุดเกิดอ่ะ
อยู่ตรงจุดเกิดแน่เลย
ก็เลยตรงร้านค้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันเห็นรูปจูดี้ ที่
พี่เน่พยายาม reset อยู่
ตัวเริ่มเกมครับ
แต่พี่ เน่
Enter go evil
อาจจะไม่ได้ไปตรง save นะ ใครก็ได้มารับพี่เน่หน่อยได้ป้าสักคนหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวพี่เน่รออยู่ใกล้ๆม้าหมุน
จูดี้อยู่ใกล้มากเลยนะ อยู่ใกล้พวกเราด้วยแหละ หนักแล้ว
reset อีกรอบได้ปะ
นี้หนักแล้ว
แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวหนู reset แล้วกันไว้โทนี่แล้วกันนะ
โอเค อ้าวเธอ
อ้าวที่เดิมอ่ะ
ไม่เห็นเธอเลย ไม่ฉะนั้นพี่เนี่ยมัน
ว้า มันมาตรงนี้
เข้ามาตรงหลังซ้ายก่อน เข้ามาได้ปะ
กลัว อุ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะจุดเกิดมันก็มา จุดเกิดมันก็มา
ห้ามอยู่ตรง ห้ามอยู่ตรงแบบไอ้น่ะห้ามอยู่ตรงหญ้าสูงๆอะ
พี่เน่จะกลับไปตรงจุดเกิดอะตรงไฟตรงถ้ำอะไรตรงไอ้นั้นน่ะมันก็ยังมา
ห้ามอยู่
ไปสิครับรออะไร
ต่อ EP 2ไหม
ต่อ EP 2ไม่ไหวจริงๆ
ทุกคนต่อ EP 2นะ
ก็ เจอกันตอน EP 2นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แต่ก็ subscribe ด้วย
เป็นกำลังใจช่องนี้จังด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายถ้าเพื่อนๆมาเล่นด้วยก็ดีนะถ้าไลฟ์สดเล่นก็ยังดีนะ
น่ากลัว
เพื่อนๆจะได้มาเล่นกันด้วยแต่ว่ามันเป็นห้องมันเหมือนแบบไอ้เนี่ยเรื่องราวอ่ะ มันเป็นห้องนะมันไม่ได้เป็นไอ้นี่นะ
F G X M G
เราเป็นห้องที่แบบเข้ามาได้
X C
แล้วมันจับเวลานะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า อีนี่ก็ไปแล้วเจอกัน EP 2 ไม่ไหวจริงๆ น่ากลัวมาก
ใช่ไม่ไหวแล้วตอนนี้คือขาสั่นหมดแล้ว
ถ้า EP 2 อาจจะ
มือด้วย
stream ไหม มันจะได้แบบ
ฮะ
โอเคไปละ บ๊ายบายค่ะ เจอกัน EP 2 บาย
บาย
EP แรกก็จะไม่กล้าหน่อยเนาะ EP 2 ก็ไม่กล้าอยู่ดี บายค่ะ